เริ่ม อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากนะคะ เก่งมากไหนใครตอบคุณครูได้บ้างว่ากิจกรรมนี้นะคะ คือกิจกรรมอะไรคะ
สนุกมากเลยครับครู
โอ้สนุกกิจกรรมสนุกมาก กิจกรรมอะไร
สนุก
เขาเรียกกิจกรรมอะไร ราวอะไร ราวอะไรนะ ราวกระทบอะไรนะคะ
เราก็ทบไม้
เก่งมากตบมือให้วันชัยหน่อย อ่ะวันชัยบอกเพื่อนๆซิว่ามันคือกิจกรรมอะไรคะ
เราก็ทบไม้ครับ
อ่าราวกระทบไม้นะคะ ได้ทักษะอะไรบ้าง เราได้ทักษะอะไรบ้าง
คอนครับ
การเคาะให้มันทำไมคะ
แข็งแรงครับ
การเคาะให้มันแข็งแรง การเคาะให้มันตรงจังหวะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันต้องใช้อะไรบ้าง ใช้สมองไหม
ใช่ครับใช้สมองใช้ครับใช้การคิดครับ
ใช้อะไรนะ
การคิด
อ่า การคิด การแก้ปัญหาใช่ไหม ใช้สมองคิด ใช้กล้ามเนื้อมือไหม ใช้ไหม คนเคาะใช้กล้ามเนื้อมือไหม ใช้ แล้วคนที่รำนี่ใช้กล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อเท้าไหม อ่า ใช้ทั้งกล้ามเนื้อมือทั้งกล้ามเนื้อเท้า แล้วก็การแก้ไขปัญหาใช่ไหมคะ ว่าถ้าเราโดนเอาเนี่ยเอาเอาขาโดนหนีบเข้าไปเนี่ยทำไม เราก็ต้องรู้จักแก้ไขใช่ไหมอ่ะโอเค เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ครับผมมีกล้ามครับ
จ้า